วันนี้เราจะมาแนะนำห้องเรียน PCER นะคะ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Pre Computer Engineering and Robot ค่ะ พวกเราจะเรียนเกี่ยวกับทักษะด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ ส่วนเกณฑ์การรับจะอยู่ท้ายคลิปค่ะ โดยวันนี้พวกเราจะนำกิจกรรมมาให้ดูทั้งหมด 2 กิจกรรมค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมวัน ICT for All แล้วก็กิจกรรมรับน้องของห้องพวกเราเองค่ะ โดยในตัวงานวัน ICT for All จะมีการจัดซุ้มอาหารและซุ้มกิจกรรม ตั้งแต่ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 โดยจะมีการคิดเมนูมาทั้งหมด 3 เมนูค่ะ ส่วนซุ้มกิจกรรมจะเป็นซุ้มมัจฉา
ของดีนี่แหละ นี่ถ่าย vlog อะไรถ่าย vlog คอม ดูไว้ของดี ไก่
โดยจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของงานนะคะ ก็คือการแข่งขันเกมค่ะ พวกเรามีการเปิดโหวตและเกมที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดก็คือเกม Valorant ค่ะ โดยผู้ชนะจะได้เงินรางวัลทั้งหมด 1,000 บาท พวกเรามีคลิปสั้นๆมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ
เมม ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้ เออ นั่นแหละครับจบลาแรกแล้วนะครับน้องๆถ้าน้องๆอยากจะดูแล้วก็น้องๆต้องลองเข้ากิฟคอมดูนะครับน้องๆก็จะได้ทำกิจกรรมอย่างนี้ในการจัดแข่งเกมให้กับ เพื่อนๆนะครับ
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมรับน้องของห้องเรากันบ้างค่ะ โดยพี่ๆระดับชั้นม.5 นะคะ จะเป็นคนจัดพิธีรับน้องให้กับรุ่นน้องม.4 ค่ะ ส่วนเกณฑ์การรับของห้อง PCER นะคะ ขอแค่น้องๆมี GPAX 5 เทอมเฉลี่ยเพียง 3.00 โดยมีวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ 3.00 ภาษาอังกฤษ 2.75 ก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัว PCER ได้แล้วค่ะ